คุณมีแบบสำรวจ พร้อมให้คุณทำแล้ว เริ่มตอนนี้ แต่เดี๋ยวค่ะ อุปกรณ์ ห้ามทำในมือถือ คลิปนี้มีเทคนิคในการทำ แบบสำรวจในมือถือที่เขาห้ามทำในมือถือนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยกดติดตาม look ha ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ look ha ด้วยนะคะ ทีนี้มันจะมี เทคนิคง่ายๆเลยเพราะ look ha เพิ่งรู้แล้วก็ได้รู้จาก เพื่อนในกลุ่มของคุณโดมนะคะเขาเสนอมาและเขาสอนมานะคะว่าเป็นทริคง่ายๆเลยทำในมือถือได้นะคะถ้ามี เขาบอกว่าห้ามทำในมือถือให้ทำบน desktop หรือ แท็บเล็ตนะคะ คิดง่ายๆนะคะเดี๋ยว look ha จะมาสอนกัน เข้ามาง่ายๆเลยนะ look ha จะสอนแบบ ไม่ยาวนะ เข้ามาที่โคมค่ะ ถ้าเป็นแบบสำรวจสมมุติอันนี้ของ เจ้าตัวไอเซ ตัวแรก look ha ไอ้นี่ไปละ แล้วเขาบอกว่าแบบสำรวจคุณทำอันนี้คือตอนที่ look ha ทำเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ดูคะแนนของ look ha ได้เลยมันอยู่ที่220คะแนนนะแล้วก็แบบสำรวจเนี้ยมันก็ให้คะแนนได้ประมาณ500คะแนนมั้ง look ha ทำเสร็จแล้วนะ look ha ทำในมือถือ ที่เขาห้ามทำในมือถืองงไหม เข้ามาตรงนี้นะคะเข้ามาที่โคมแล้วก็เข้ามาที่จุด3จุดนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างจะเจอคำว่าเว็บไซต์เวอร์ชันอะไรเอ่ยเนี่ยเขากดเข้ามาตรงเนี้ย มันก็จะเข้ามาที่เป็นตัวเว็บไซต์ของ มือถือนะคะ เหมือนเราเข้าไปในเว็บไซต์นะเราเข้าไปที่เว็บไซต์มันนะคะไม่ต้องเข้าไปที่ เขาเรียกว่าไม่ต้องเข้าไปในตัวแอปมันนะเข้าตัวมาที่เว็บไซต์แล้วก็เข้าสู่ระบบเรานะคะ ก็ถ้าใครจำรหัสไม่ได้ก็แนะนำว่าจดรหัสไว้ในสมุดเนาะถ้าใครจำรหัสไม่ได้นะอย่างเช่นลูกค้าเป็นต้น โอเคเขามาทำเสร็จแล้วนะอันนี้ลูกค้าทำเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะเอาหลักฐานให้ดูนะคะว่า ลูกค้าได้ทำการ ทำอันนี้เสร็จแล้ว เข้ามาที่ตรงนี้นะเว็บไซต์เวอร์ชันอะไรเนี่ยมันหายนี่อันนี้กดเข้าไปให้ดูนะ คลิปนี้อาจจะไม่ยาวนะคะ เผื่อ เพื่อนๆอยากแบบสนใจแล้วก็ทำนะค่ะนะคะ
มีหลักเดี๋ยว
ก็คือเนี่ย ได้คะแนนเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ได้คะแนนจริงๆนะ อันนี้คือการทำเห็นไหมคะ อันนี้ทำในมือถือแล้วลูกค้าแคปมานะว่าลูกค้าทำแบบสำรวจนี้ แล้วก็ได้คะแนนจริง แล้วก็ เขาห้ามทำในมือถือจริงๆนะคะ แล้วอันเนี้ยก็คือลูกค้าทำในมือถือนะ นี่เห็นไหมเครื่องหมาย มือถือห้ามทำในมือถือนะคะ ก็ทริคง่ายๆนะ อันนี้มาบอกเพื่อนๆกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมี ลิงก์แบบสอบถามตัวอื่นนะคะ ที่ลูกค้าทำนะ ตามหน้าจอนี้เลย เยอะมาก แล้วก็เดี๋ยวลูกค้าจะทิ้งลิงก์ ข้างล่างไว้นะคะ ทำแบบไม่ต้องชวนเพื่อนก็ได้นะ บางอันง่าย บางอันยาก บางอัน ง่ายสุดๆเลยนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ลูกค้าด้วยนะคะ ถ้าคลิปสั้นมันอาจจะไม่โชว์นะ ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ